กูเข้ามาแล้ว
คลิปนี้พามาดูทีมงานโกเบมาร์คเทน นะครับ
มันไอ้เหยียบไม่ว่ามันจะยิงกูปะเนี่ยมันคงไม่ยิงกูนะ
ทีมงานรถแมคโคร ที่มีรถดัม10 ล้อเสียบูซุปเปอร์ทักระยองวิ่งอยู่นี่ครับนี่ จอดตรงนี้แหละพี่
เดี๋ยว
ผมจะเดินไป
เดี๋ยวเอาซ้ายเข้าเดี๋ยวถ่ายง่าย
เอาซ้ายเข้าใช่ไหมเขาเหวี่ยงมาปุ๊บ เราก็เตรียมกระโดดด้วย แต่ล่างเป็นออฟโรดได้ทุกคันเลยรถพี่เกียรติ
งานรถสิบ
นี่รถเสียบูครับ จอดตรงนี้เลยข้างหน้านี่เลย โอ้โห นี่ โอ้ต้องขอบคุณพี่เกียรติครับ ที่พามาดู งานอลังการขนาดนี้ ไอ้หนุ่มแดนกิมจิ ไอ้หนุ่มกิมจิมันเกาหลีนี่หว่าไอ้หนุ่มแดนปลาดิบ โกเบมาร์คเทน น้ำหนักปฏิบัติการ21 ตัน roller 7 ตัว carrier 2 ตัว บุ้งกีเสริมพิเศษ ด้วยเหล็กป้องอ้อย โอ้โหใส่เยอะอยู่นะพี่เกียรตินะแต่ดินไม่น่าหนักหรอกดิน เป็นดินแบบ ดินไม่เปียกดินก็ไม่ชุ่มไม่ถือว่าชุ่มนะ แมคโครคันนี้ขุดง่ายเลย ดูรถเสียบู ของดีเมืองระยองครับ โอ้โห ถ้าดินด่วนอยู่นี่วิ่งตามเลยนะเนี่ย โดยเฉพาะช่องพี่กันนิกาจ้าแกชอบอย่างนี้นะ ถ้าพี่ชาติเนี่ยพี่ชาติจะไปยืนอยู่ใกล้ๆแท็กแมคโคร เชิญชวนนะครับยูทูบเบอร์ เดี๋ยวต้องมาคุยกับพี่เกียรติก่อน ให้พี่เกียรติเป็นไกด์ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรนะพนัสนิคม นิคมพัฒนา จังหวัดระยอง พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม นะครับกำลังปรับพื้นที่เตรียมที่จะเอาโรงงานมาลงนะครับ น่าจะมีโรงงานเป็นร้อยๆโรงงานตรงนี้ พื้นที่นะประมาณเกือบผมที่ขับรถเข้ามาจากปากทางเข้ามาถึงจุดนี้ก็น่าจะประมาณสัก3 กิโล 3 กิโลเมตรอ่ะ รถ ทั้ง ตำบลทั้งอำเภอ มาอยู่ที่นี่หมดครับปกติหน้าบ้านพี่เกียรตินี่หูดับครับ เมื่อเช้าไปนั่งกินข้าวเป็นแบบว่าเงียบกิ๊บ พอเราเข้ามาในนี้พอ มาเห็นกับตาก็รู้เลยว่าทำไมถึงหายกันไปไหนหมด เอาแล้วตอนเย็นอย่างเงี้ยเขากลับบ้านกลับอะไรกันไหมพี่เนี่ย
เขาจะ บางชุดไกลๆเขาก็นอนอยู่นี่
รับสมัครรถร่วมนะครับ รับสมัครรถร่วมรถ10 ล้อร่วมนะครับใครสนใจเข้ามาร่วมก็ ติดต่อมาทางพี่เกียรติได้เลยให้เบอร์ไหมเนี่ยหรือว่าให้ติดต่อมาทางผม <laughs> ติดต่อมาทางผมเดี๋ยวผมให้
รับไม่เยอะก็รับไม่เยอะรับเป็นบางชุดนี่ขาดไม่เยอะ นี่รถไอดิวมีรถดิว
นี่ครับ รถทีมงานหล่อๆโซนชลบุรีหรือเปล่าเสียบัว เด็กใบพัดหรือเปล่าเด็กมอเตอร์หรือเปล่าหรือว่าเรียกอะไรนะ เสียบูอยู่ชลบุรีไหม
ใช่ก็อยู่ที่ผมนี่แหละ
ไม่บ้านเขาอะ
ก็อยู่เลยบ้านผมไป
เหรอเอ้า
ก็อยู่ซอย2เลยไป
อ๋อวันนั้นผมไปเยี่ยมเสียบูที่อู่เนาะเขาเอารถไปทำที่อู่ เขาไปวางไอ้นั่นใหม่
ผมอยู่ซอย5เขาอยู่ซอย2อ่ะ ก็ห่างกันอยู่ซอยอ่ะ
ลองโทรหน่อยดิอยู่ไหนเสียบู
นะ
เลี้ยงลูกหรือเปล่า
น่าจะอยู่บ้านเหรอ
ดูดิ10 ล้อเขาพักกินข้าวเที่ยงโน่นอ่ะยกดำหล่อกันอยู่ทางโน้นอ่ะ มีไหมทีมงานไหนที่ไม่กินข้าว พลังใบ โอ้ยอย่างนี้มันต้องพลังใบดิร้อนๆอย่างเงี้ย ผมอยากจะบอกผู้ประกอบการที่ตั้งคาราโอเกะนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะหารายได้แบบดีๆเลยคุณมาเนี่ยเส้นหลังเนี่ยนี่บ้านชาวบ้านมาเช่าเลย นี่ รับรองว่าคุณเปิดร้านคาราโอเกะ คุณจะไม่ เสียใจเลยแหละมาเลย ใช่ไหมพี่เกียรติ <laughs> ไอ
ไม่อยู่กันหรอก คืนก็เย็นก็กลับกันหมดแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ค่อยมีรถแถวนี้ ไม่ค่อยมีรถที่
ไม่ใช่ลูกน้องนะจะไปเที่ยวอ่ะ เท่าแก่ ลูกน้องเขานอนเขาเหนื่อย ตึม ก็ดูจากก้อนเลยดิ <laughs> จัดเต็มครับ นี่ สามชาไหนลูกแพะ สุดยอด อันนี้รถส่งน้ำมันรถเสบียงหรือเปล่า
อ้าวเจ้าดีครับ
ว่างขนาดนี้เลยเหรอ ขยะเสร็จยังอ่ะ
ฮะ
ขยะเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
วิ่งอะไรเป็นวันวัน
จ่ายตังค์ไปแล้ว
อะไรเป็นวันวัน ไปไหนกันเนี่ย
มาเข้ามาดูครับ
อะ ก็อยากเห็น
อันนี้เท่าแก่เหรอ สวยเลยอ่ะเท่าแก่อย่างสวยเท่าแก่ทีมนี้ใช่ไหม โอ้ เท่าแก่หรือเปล่าขับอยู่บนรถนั่น ดูทรงเหมือนเท่าแก่เลยนะ บอกเมียมึงวิ่งมาดูดิไอ้ใครมาจอดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เอาอีกสักก้อนนี้เนี่ย เออจริงด้วยว่าต้อง เขาไม่ได้เรียกว่าดินแข็งนะเนี่ยเขาเรียกว่าดินดีเลยนะเนี่ยไอเนี่ยดินตรงเนี้ย ถ้าเอาไปบดอัดทำถนนเนี่ยอย่างดีเลย ไม่ซอฟเลยอ่ะดินพวกเนี้ย ดินเหลืองๆเงี้ยชุ่มน้ำแล้วเกรดเดอร์ปาดรถบดเหยียบนี่แน่นติ๊ก
นะ ได้
สังเกตดูว่าในเนี้ยไม่มีคลิปมันๆนะเพราะว่ามันไม่บวม ถ้าทางบวมๆแล้วลั่นๆท่อลั่นๆเนี่ยอย่างนั้นอ่ะโอเค โอ้โหดูรถคันนั้นใส่ไปนี่โอ้ทำกันโหดเกินสงสัยไม่ถูกกันมั้งนั่นดูดิเป็นภูเขาเลย ทีมนั้นใส่โหดกว่าทีมนี้อีก กี่ตักแล้วเนี่ย สรุปแล้วก็คือประมาณ17ตักแล้ว
8
18ตัก
หนึ่งถ่ายคุณ18เส้น
ถ้าคุณจะมาวิ่งคุณก็ต้องมีช่วงล่างจัมโบ้ไม่งั้นก็ ZF ZM ใช่ไหมคุณต้องมีช่วงล่าง ZM แล้วคุณก็ต้องเตรียมยางมาด้วย เพราะว่าเขาใส่กันโหดซะเหลือเกิน แต่บอกไว้ก่อนว่าดินไม่เปียกนะ ดินแห้งดินเบาแต่ใส่เยอะ เที่ยวหนึ่งเท่าไหร่พี่เกียรติ
นะ
เขาจ้างเที่ยวเท่าไหร่
100 กว่า
100 กว่าบาทวิ่งประมาณ100 ถึง 200 เมตร แต่ผมมาเสียบูไปนานแล้วนะ รถเสียบู โอ้เขาจอดกินข้าวแล้วนุ่น เอามีแมคโคร2 คันเหรอ
เก็บเอาตั๋วดิ
เอาตั๋วน่ะเสียบูกลับมาแล้วนะ ก็ประมาณใช้เวลาประมาณสัก4 นาทีมาถึงรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอดูว่า รถกำลัง ผมว่าเติมน้ำมัน1,000ได้ประมาณ30 เที่ยวได้ 1,000ไม่ได้หรอ ผมว่าไม่ได้ใช้กำลังอะไรนะวิ่งลงเนินไปนู่นน่ะวิ่งลงเนินอย่างเดียวเลย
ก็แล้วแต่ที่อ่ะบางทีก็เนินอ่ะ
เนี่ยเสียบูรถเสียบูซุปเปอร์ทรัคระยอง D&T ซุปเปอร์ทรัคระยองครับ บริหารงานโดยเสียบูคนหล่อ ต้องแชร์ให้เสียบูดูซะแล้วเนี่ยรถหล่อมันหมกอยู่นี่เองแล้วไม่ชวนเรามาถ่ายด้วยนะ นี่ แต่ไม่ใช่ว่าทีมนี้ใส่น้อยนะเพราะว่ากระบะเขาสูง ใหญ่ดูโอ้โหดูจากหน้ายางนี่รู้เลยว่าหนัก นี่ เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด มันฟังหน่อยดิ โอ้ยไม่ใช่แกเนี่ยลูกน้องขับ นี่ดูน้ำมันก่อน ดูยางก่อนไอ้เมื่อกี้กูไปเหยียบอะไรมาวะใครมาขี้ตรงนั้นวะ โอ้พี่ต้องดูกันตลอดอย่างนี้เลยนะ ถ้า มีเสียงลั่น
แล้วแปลก
ลั่นแปลกๆก็ต้องลงดูเลยเนาะ พวกเนี้ยเขาเรียกว่าคนขับแบบมืออาชีพ
ห้ามจอดนะครับนี่ไม่มีพัก
ฮะ
คนขับรถโทรรับข้าวขึ้นไปแล้วขับต่อ
เอา เมื่อกี้เอาข้าวให้คนขับแล้ว อ้าวกินข้าวแล้วก็ตักต่อเลย แสดงว่าคนขับแมคโครต้องได้เป็นเที่ยว เท่าแก่สาวสวยใจดีอย่างเงี้ย ลูกน้องรักตายเลย เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำตลอด แต่ผมว่าคนที่เป็นเท่าแก่น่าจะมีรถบ้านอะรถตู้คอนเทนเนอร์ เปิดแอร์ฉ่ำ
กลับบ้านกันทุกคน
อ๋อเขาก็เลยไม่ต้องมาฉ่ำอยู่นี่
อยู่ในแดน
มาแล้วเอาเบิ้ลตัดหน่อยลูกพี่เบิ้ลตัดหน่อย หัวรถเสี่ยบูเนี่ยแพงกว่าตัวรถอีกนั่นน่ะอุปกรณ์ในหัวเนี่ย แต่ของมันแพง
ไปพักก่อน
ทำไมทางนี้เขาต้องทำท่อแซดด้วยเอาเป็นเทอร์โบ ทำไมเขาต้องทำท่อแซดด้วยแล้ว ก็นั่นด้วย แบบว่าต้องแซดแล้วก็บู้แซดบู้อย่างเงี้ย
แนว
เป็นแนวเขาเหรอ ทางนี้นะทำได้นะ ดูไม้หัก สงสัยได้ยินเสียงไม้หักหรือเปล่า นึกว่าเสียงลั่นนั่นอื่น รอบหน้านี้ไม่เหลือนั่นน่ะ น่าจะหลุดเลยแหละ ก็ต้องยอมรับแล้วเนาะว่ามาอย่างเงี้ยมันต้องบุกอยู่แล้วเนาะ
รถเทพมันต้องบุก
ผมบอกเลยว่างานที่เหมาะที่สุดสำหรับโกเบก็คืองานแบบนี้เลย เพราะว่ามันคล่องแล้วมันเร็ว ประหยัด เดี๋ยวรอดูคันนี้ออกตัวแล้วเราก็จะไปแต่มันนานนะ รอบนี้ก็คงกินข้าวแล้วแหละ ไม้หักแล้ว ไม้หักข้างหลัง ไม้หักข้างหลังไม้หัก ไม้รั้วข้างหลัง รอบหน้ากลับมาคงไม่เห็นแล้วมั้งน่ะ อู้ไม่ใช่ใส่น้อยๆนะ วางลงแต่ละทีรถนี่ยวบยวบยวบลงเลยอ่ะ เขาก็งงเนาะ
นี่
นะ ใคร
มือขับ ไอ้คันยูดี เสียอ่อนช่างอ่อน
ใครโอ้ยที่ขับรถในสนามนะ นี่เหรอ
ใช่ ไอ้เชน้
อู นั่นนะหัวลากนะ
ไอ้เชนไอ้คนขับ
โอ้โหขับคันไหนนี่มาขับคันไหนนี่
ขับโค้
ถ้ามาขับหกล้อในนี้นี่โอ้โห โอ้เสียบูรับก้อนนี้ไปเลยนะ โอ้ย นี่
มือขับแจ็คก็ยังอยู่นี่เลย
เนี่ยถ้าใครมีรถแบบเนี้ยเอามาวิ่งเลยครับเนี่ย รถ3 มิตรเนี่ย เหมาะเลย ร้อยเท่าไหร่ถึง150ไหม150พี่เกียรติว่าถ้าวิ่งทั้งวันเนี่ย ระยะไปกลับแค่4 นาทีวิ่งทั้งวันพี่เกียรติว่าได้ถึง40 เที่ยวไหม
ก็มีบางคนก็ได้40ส่วนมากประมาณ30กว่า35คือ
35 35ลองเอา35คูณ150เดี๋ยว150ตีน้ำมัน 2,000 เนี่ยวันหนึ่ง
1,500
1,500 ถึง 2,000 เนาะ เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวผมคูณให้ดูนะ150คูณ35เนาะ เอาต่ำไปก่อนนะ 5,200ลบน้ำมัน 2,000 นะ เฮ้ย 5,200ก็เหลือประมาณ 3,200มัน ถ้ารถไม่พังก็คุ้มนะวันหนึ่ง 3,200 หาเงินได้ตั้ง 3,000 จ้างลูกน้องตีเอาไปจ้างลูกน้องเท่าไหร่800วันหนึ่ง ได้ไหม800หรือว่า500
ประมาณ
วันละ500ไม่ได้ติดเพราะมีแมคโคร2 คันก็
มันก็จะทำให้พอดีก็ไม่ให้ติดไง
ผมว่าน่าจะมี40แล้วเพราะว่าเสียบูไปแค่รถเสียบูไปแค่4 นาทีเองเมื่อกี้
บางคัน40แต่ส่วนมากก็อยู่ประมาณในเกณฑ์เฉลี่ยเห็นก็ที่วิ่งกันนะประมาณ30
แล้วเขาเลิกกันกี่โมงอ่ะ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น ทุกคนดูรถแมคโครนะ อยู่ในเนี้ยเป็นร้อยๆคันเลยครับแมคโครดูทีมงานทางนู้นเด็ก ดูเลยทางนั้น คือสุดโครงการนี่คือเจ้านี้ เจ้านี้จะอยู่สุดโครงการเดี๋ยวพี่เกียรติพาผม ขับไปดูข้างหน้าโครงการ
ครับ
ยกล้อเลยลูกเพ่ยกล้อ เดี๋ยวยิ้มนะเดี๋ยวดูกันยิ้มนะยกล้อเดี๋ยวถ้าแกเห็นนี่ ลูกน้องกูขนาดนี้เลยเหรอ
ช่วยอะไรไม่ได้นะ
<laughs> นี่ ไม่กล้าหรอก พี่ พูดตรงนะถ้าเป็นทีมงานลูกพระล่วงเขาเอาจริงนะเนี่ย ไปเราวิ่งดู วิ่งไปดูว่าเยอะแค่ไหนครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วมา เราจะออกไปดูต้องวิ่งออกสุดนอกโครงการไปเลย จะดูว่าให้ดูว่าพื้นที่ในนิคมเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน รถแบคโฮผมนับได้คร่าวๆไม่ต่ำกว่า50แน่นอน น่าจะมีหมกอยู่ตามซอกตามซอยอีกเยอะหลายคัน เหมือนเอาบุญเลย <laughs> เหมือนเขาแบบมางานวัดกันเลยอ่ะ กินข้าวแต่ละทีลูกน้องเยอะมาก แต่แมคโครไม่ลงเลยเหรอ
จะสาด
ต้องใช้เวลา1 ชั่วโมงนะกินข้าวกันอ่ะ โอ้โห
กินแล้วเขาก็ไปเลยเขาไม่พักหรอก
นี่แหละเขาเรียกวัยรุ่นสร้างตัวแล้วหกล้อวิ่งได้เหรอ เขารับหกล้อวิ่งเหรอ หรือว่ามาส่งข้าว
ข้าว
เอาหกล้อนี่นะมาส่งข้าว
หกล้อเขาก็
นี่ไง
วิ่งน้ำ
มาส่งน้ำมันไงไปส่งน้ำมัน
รถน้ำมัน
ฟอร์จูเนอร์เด้
เนี่ยสำคัญที่สุดคือรถถังลมเนี่ย ต้องมีรถถังลมด้วยถ้าไม่มีรถถังลมนี่ จะเป่ากองกันยังไง
จะลงตรงไหนเนี่ย
ที่เดิมไงบนเป็น ถ้าเกิดใครที่เป็นเท่าแก่ร้านคาราโอเกะนะมาตั้งเลยเนี่ยบ้านเช่าบ้านแถวเนี้ย เช่าเลย <laughs> เช่าเลยมีแต่พ่อหนุ่มกัดมันทั้งนั้นแถวนี้มาเลย โดยเฉพาะคนขับแมคโครนะ มาได้เลย เอาสาวแบบสวยๆ
จอดกินข้าวกัน
มาล่อหน่อยตังเยอะ ตังเยอะมากเลยเนี่ย ไม่ได้ใช้แน่นอนลูกเมียไม่มีสักคนนั้นในเนี้ย
ปานรถไถแล้วอดทนงงเลย
น่าจะมีผู้หญิงขับรถอยู่ในนี้นะผมว่าน่าจะมี
ไม่มี
ไม่มีค่ะเราไม่มี
เอาทางนี้ไม่มีผู้หญิงขับรถเหรอ
ยังไม่เห็นเลยถ้ามีผู้หญิงต้องรู้แล้ว
นี่
ต้องมีข่าวคุยกันแล้วล่ะ
ต้องมีใครรายงานว่าเฮ้ยผู้หญิงขับรถ10 ล้อโคตรเก่งอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่คันนี้ช่วงล่างดำดำมากเลยเลี่ยม เหมือนไม่โดนฝุ่นอ่ะวิ่งใกล้ๆแค่นี้นะพี่เกียรติมันวิ่งมาแค่10 กว่าเมตรเองนะเนี่ย
เขาก็จัดชุดเขาแหละบางชุดเขาก็เอาไปเคลียร์พื้นที่อะไรเงี้ย
เนี่ยตรงนี้น่าได้ระดับแล้วเนี่ยเขาปรับแล้วเนี่ย ปรับยังไงก็สูงอยู่ดีอะดูอ๋อนั่นพื้นเดิมเลยนะที่มีธง
พื้นเดิมพื้นเดิม
เป็นภูเขาหรือเปล่าวะเนี่ย มีเครื่องปั่นไฟส่วนตัวด้วย เอามาให้ยามหรือเปล่ายามเปิดแอร์นอน ยามบ้าง อันนี้คือพื้นที่ชาวบ้านแล้วเนี่ย
ชาวบ้านละ
ออกไปจากนี้ก็คือที่ชาวบ้านแล้ว
อันนี้เราจะออกแล้วนะเราไม่กลับทางเก่านะ
ออกแล้วเหรอ ไป
กลับทางใหม่
ถ้ากลับทางเก่านี่เป็น3 กิโลแล้วมั้ง นี่ครับ ก็คือบ้านหลังนี้ไม่ยอมขายให้เอาง่ายๆนี่
น่าจะ
เขาก็เลยเนี่ยเขาก็เลยทำแค่นี้
ไม่น่าอยู่แล้วโรงงานขึ้นก็ไม่น่าอยู่แล้ว
ให้เขา
เสียงอะไรไม่รู้
หรืออาจจะรอโก่งราคา
เนี่ยเขาทำล้อมบ้าน
โก งไม่ทันแล้ว
ลงไม่ได้แล้ว
เขาถ้าเขาทำร่องน้ำอย่างเงี้ยมันไม่ทันแล้วแหละ
รางลำราง รางใหม่ บำบัดนี่เขาอ้อมบ้านแล้ว
เนี่ยถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยมันไม่น่าอยู่แต่ถ้าอยู่ฝั่งเนี้ยน่าอยู่อยู่เนี่ยทำเป็นบ้านเช่าเนาะทีนี้เนาะ
ตอนแรกว่าทำไมไม่ขาย
ใช่ไหมพี่
เพราะเขาขายไปใช่เขาขายไปอาจจะหาที่อยู่ใหม่ไม่ได้หรือเปล่า
ผมว่าคนแถวเนี้ยรวยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ทำเป็นบ้านเช่าอ่ะ
ใช่บ้านเช่า
บ้านเช่าอ่ะมันเพราะมันเป็นทางออกพอดีเนี่ยเป็นบ้านเช่าได้หมดเลยเนี่ย
เส้นนี้นั่งมองหาทำบ้านขาย
ใช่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 
แต่ผมว่านะ ถ้าทำบ้านเช่าอ่ะมันก็ได้ตอนช่วงก่อสร้างแรกๆอ่ะ
ทำอะไรทำบังกะโล
ไม่ใช่ช่วงก่อสร้างแรกอ่ะคนที่จะเช่าอ่ะ
เพราะเวลา
อ๋อ
ก็พวกที่มาทำโรงงานพวกอะไรพวกนั้นน่ะ พวกพนักงานที่ตอนมาสร้างโรงงานไป
เขาจะ อยู่เป็นยังไงจะไม่
มันก็มาเช่าไง
อ๋อ
แต่เนี้ยถ้าเป็นโรงงานแล้วพนักงานประจำก็คงไม่เช่าแล้วล่ะ
เขาไปทำบ้านเขาไปซื้อบ้าน
ใช่
ไม่เราทำบ้านเช่ากินก่อนสัก4-5 ปี
งั้นก็ได้อยู่
พอรู้ว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีก็ทุบก็ทำบ้านขายดิ
จริงๆแล้วมันก็คนเช่าก็มีพนักงานเช่าอยู่ก็มี
เช่าก็มีพวกที่เขามาชั่วคราว
ใช่นี่บอกเส้นไหนบอกรับค่ะ
ออกไอ้นี่ไง
เดี๋ยว
ออกรอบ
ถ้าเกิดว่า มาเที่ยวอีกเดี๋ยวจะพาดินด่วนกับพี่ตินมาหา พี่เกียรติแล้วก็มารีวิวอีกสักรอบหนึ่ง
พี่พูดจะมา
ใช่เดี๋ยวพามา
เที่ยวทะเลกับคุณ
ขอบคุณเสียบูนะครับไม่อนุญาตผมก็ขอบคุณไว้ก่อนเลยถ่ายรถเสียบูไปแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่เกียรติด้วยครับ ไปเราไปดูกันต่อ เราไปหาซื้ออะไรทีนี้หมึกแห้งเหรอ
โอเค เยอะ